อันนี้มองเห็นไหมคะขาจะยาวลองนับดูสินกมีกี่ตัวนู่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาใครนับได้ว่านกมีกี่ตัว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อืมอันนี้นับนับได้กี่ตัว
นี่ไงตัวหนึ่งไม่เอาเหรอ
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง
นี่ไงตัวหนึ่ง
<laughs>
สาม สามสิบสี่
พี่ยองนับได้ไหมครับ
นี่สามสิบสี่ตัว ครับผมเลยตัว
ขี้เกียจนับ
<laughs> สวยไหม นกมันมากินหอยเชอรี่ กินทุกอย่างเลย
พ่อเรียโคตรแสบ
เอาขวดแสบได้บ่อาเจน
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หนูอยากลองกิน
หอยให้เรียนไปหอยแดงมันจะสีตรงนี้ สีด้วยกัน
สีแด งๆ
ก็แค่ดิน
มันยังไม่บินน่ะ
ตีตูดรัวๆเลยตีตูดทางนี้รัวๆ
เราไปดูนะ ไปได้เหรอ ไม่รู้เอ้ย จะติ
ต
อันนี้เราไปูได้อยู่นะ
ด
อย่าผ่าน รอ
หืมอาเจนสิกระโดดบ่
กระโดดได้ เดี๋ยวมากระโดด
<laughs> มาดูนก <laughs>
ตอนกลับแล้วก็
หืม
ดูดิ มีน้ำอ่ะ น้ำไม่ยากเดียวเลย เป็นทุ่งนา
หืม
เดี๋ยวกระโดดกลับกัน ที่ที่ พี่ยองกระโดดกลับกันกระโดดกลับมันจะยากแล้วต้องจับมือกัน
Three,
เฮ้ยโฟม
two,
วัน
three,
ไม่จับไม่จับ
<laughs>
two, one.
ของเราของเราก่อนเธอก่อนก็ได้
ทางนี้ไม่ได้กระโดดเลยทางนี้ก้าวขาเข้า
อะไรเพียงก็ก้าวขา
อ่ะดูนกดูสิ
ไม่หนูดู
มันยังไม่บิน
ต้องไปทางนู้นนู่น
อาเจนอาเจนเราเดินไปตรงนู้นดูสิ อาเจนเราเดินไปตรงมัน
นู่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะตกว้าย
เอออา ทยอง ทยองกับฮานี่เดินตรงมา เดินตรงมา เดินตรงมา เดินตรงไปดูนกกันแล้ว ดูสิเดี๋ยวมันจะบินขึ้น
จ้า นี่
อืมเดินไปเดินไป
เฮ้ยมีขวดน้ำด้วย วันนี้ไง
เอาไปทิ้งขยะเนาะใครกินไม่ทิ้งขยะเนาะ
ดูดีพอดีเลยอ่ะ
อืมว่าดีเลยเนาะ
มีหอยด้วยตรงนั้นเต็มเลยเธอดูสิ
มีหอยด้วยเหรอฮานี่ อ่ะดูนกดูนกหน่อยดูนก
ตรงนี้
เดินไปเดินไป
นี่หอย
เดินไปเดินไป
อยู่ใกล้ๆเธอไปดูดูดูเร็ว
ฮานี่เดินตรงไปลูก สวยเลย สวยเลยไหม
แต่มันว่าคนไง
เออ
สิฉันไปหาให้เธอนะ
โอเคเห็นไหมสวยไหม
แล้วมันปีนขึ้นบนต้นไม้
ครับ
เนี่ยอะไรอ่ะ ยาวๆเป็นเหมือนไม้ หอย แล้วถ้านกมัน นี่หอยเต็มเลย